กิน เจ
เจ แท้ คือ การ ฝึก ตน เยี่ยง ไม่ใช่ เพียง
เบื้อง
เบื้อง
ต้น
ต้น กิน เจ ไม่ ทำให้ บรรลุ ธรรม ได้ กิน เจ เป็น เพียง องค์ ประกอบ หนึ่ง ใน หน
หน
ทาง
หนึ่ง
หนึ่ง ที่ สามารถ นำ ไป สู่ การ บรรลุ ธรรม ได้
เท่านั้น
เท่านั้น จึง อยาก บอกว่า คน ไม่ กิน เจ ก็
ช่างเขา
คน กิน เจ ก็ ช่างเขา จง ตั้งใจ ดู ตน ให้ ดี จง ทำ ตน ให้ สามารถ พ้น ทุกข์ ได้ อย่าง ถาวร คือ สุขาวดี ใน ที่สุด แต่ มา วัน นี้ ก็ ขอ ชื่นชม
โสม
สมนัส แก่ ท่าน ทั้ง หลาย ที่ ได้ กินเจ ได้ สวด มนต์ ได้ รักษาศีล ได้ ภาวนา ขอ ให้ ความ ดี นี้ จง เป็น เกราะ ป้องกันภัย แก่ ทุก ท่าน จง เป็น
ม้า
ให้
จงเป็นอะไรนะคะ
ม้า
พวกไปจงเป็นไม้พวก
ท่าน
ท่าน ทำ สิ่ง ใดจง สำเร็จ อุปสรรค มี มา จง พินาศ ด้วย คุณ ความ ดี นี้ เถิด
เทิน
วิว
กินเจแท้คือการฝึกตนเพียงเบื้องต้น กินเจไม่ทำให้บรรลุธรรมได้ กินเจเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่ง ในหนทางหนึ่งที่สามารถนำไปสู่การบรรลุธรรมได้เท่านั้น จึงอยากบอกว่าคนไม่กินเจก็ช่างเขา คนกินเจก็ช่างเขา จงตั้งใจดูตนให้ดี จงทำตนให้สามารถพ้นทุกข์ได้อย่างถาวรคือ สุขาวดีในที่สุด แต่มาวันนี้ก็ขอชื่นชมสมณะแก่ท่านทั้งหลาย ที่ได้กินเจ ได้สวดมนต์ ได้รักษาศีล ได้ภาวนา ขอให้ความดีนี้จงเป็นเกราะป้องกันภัยแก่ทุกท่าน จงเป็นม้าให้พวกท่าน ทำสิ่งใดจงสำเร็จ อุปสรรคมีมาจงพินาศ ด้วยคุณความดีนี้เทอญ สาธุ
มนต์ มนต์ มนต์
ถอนแล้วเหรอ
ครับ
หลวงปู่มา
หลวงปู่มา
หลวงปู่มา